ใช่
นะที่โยมต้องไปนั่งกฎเกณฑ์เอาเอง
ไม่มีตังค์จ่ายทำไมเขาได้
คือก็ อยู่ที่ว่าการวางมาตรการของโยมว่าให้เวลากำหนดเท่านั้นเท่านี้ ก็คือตรงนั้น ในข้อ สรุปของตรงนี้ข้อที่เรามาพูดกันตรงนี้
มนุษย์ด้วยกันดีเนาะ เขามองไม่ใช่มนุษย์ สัตว์
มันพอไหวอย่าให้มันตึงกันจนเกินไปเพราะมันไม่ใช่ว่าเป็นรายได้ที่ว่ามันดีมากมายอะไรนักหนา มันจะไปเอาแบบธุรกิจอย่างอื่นมันเป็นไปไม่ได้เพราะมันต้องเฉลี่ยไปหลายอย่างไง แล้วมันไม่ใช่ว่าวิ่งได้ก็วิ่งทั้งวันเมื่อไหร่อ่ะ แค่เรือ เอาง่ายๆอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าไม่มีเรือวินก็จะไม่มีแค่นั้นแหละ เพราะมันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเรือทุกวันนี้ก็ได้แค่ช่วงถึง2 โมงเช้าเย็นมาได้รอบเย็นกลางวันมีไหม เรือไม่มีก็ไม่มี พระเณรได้ขึ้นไหมล่ะก็ไม่ได้ขึ้น ที่อยู่ได้เนี่ยเพราะมีเรือหนูถึงบอกถ้าเรือไม่มีวินก็จะไม่มีจะไม่อยู่ให้เกะกะด้วย เอาแค่นี้ก็แล้วกันเอาแค่ว่าพึ่งพาอาศัยกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า เราอาศัยร่มโพร่มไทรขอให้เป็นร่มโพร่มไทรให้เราได้อาศัยบ้าง
เรือครับ วัดก็ไม่ได้อะไรกับเรือเหมือนกันถามว่าขึ้นเรือฟรีไม่ได้ขึ้นทุกคนด้วย
ก็หนูก็
แล้วถามว่าจะเก็บตังค์กับพระ
อาจารย์พูดบอกว่าไม่ได้อะไรกับเรือและจะอะไรกับวินนักหนาละวินน่ะเที่ยวละกี่บาทเอง7 บาทเองแล้วไม่ใช่
เรือน่ะมาอาศัยวัดอยู่ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วเข้าใจไหม
เพราะว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าพระวัดเป็นที่อาศัยของ เราก็พยายามที่ว่าไหนช่วยได้ก็ช่วย
เราไม่รู้ความจริงอย่าพูดอย่างนั้น
ก็ไม่นี่หนูพูดตามความเป็นจริงนะถ้าเรือไม่มีอยู่พวกหนูก็อยู่ไม่ได้ ก็ถึงบอกว่าถ้าหากว่ามันเกะกะนะถ้าเรือไม่มีอยู่พวกหนูก็ไม่ได้อยู่อยู่แล้วเพราะมันอาศัยจากเรือ
ก็มันอาจจะต้องขยับก็ได้เรือ
อันนี้หนูก็ไม่รู้
ขยับตามขยับตามเรืออย่าง
เพราะที่หนูอยู่อ่ะ ไม่ได้เรือหนูก็อยู่กันไม่ได้
เรือไปไหนหนูก็ไปนั่นแหละ
เพราะอาศัยเรือเรือหมดก็ไม่มีแล้วเรือมีแค่ช่วงคนไปทำงาน2 โมง 3 โมงหมดแล้ว
2 โมงนี่ก็หมดแล้ว
และมาได้รอบเย็นอีกที5 โมง
วันละ10 บาทเดือน300นะปีละ
มีคนลงเรือ
3 ทุ่มเนี่ยได้2 วันละ10 บาทเนี่ย เดือนละ300อ่ะ2 เดือนเนี่ย3 ตกปี
บอกว่าถ้าหากเรือไม่มีเราจะอยู่กันไม่ได้เพราะอาศัยคนจากเรือ
เยอะในวัดนะไม่ใช่วินวัดศรีอย่างเดียวนะหลวงพ่อ
ก็มาจากที่อื่นนะของนี้
เดี๋ยวเห็นเข้ามาหลายครั้งนะ
มันถึงวันละ10 บาท ปีละ3,600
ก็บอกว่าจะไปพูดอะไรวะ
ไม่บอกเป็นวัน
ไม่พูดถึงนะ
ไปเลยทีเดียว
วันละ10 บาทเนี่ย
มงไม่ติด
มันก็ยังแพงอยู่นะ
นี่แหละมาพอกันอย่างเงี้ยจะได้รู้ว่ามันยากเย็นเข็ญใจขนาดไหนจะได้รู้กัน เวลาพูดกันจะคอยจะฟังว่าเอออย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้อยู่นะ ก็ไปฟังกัน
จะไปลงรายวันคนเดียว
เนี่ยว่าเวลามาประชุมเนี่ยนะพูดไปไปบอกเขา พูดตามที่พระพูด แต่ทุกคนก็ไม่ได้ฟังเมื่อไหร่
จ่ายคนเดียวไป
แต่เนี่ยหนูเนี่ยเป็นคนเอาหน้ามาฟังเนี่ย
นะควร
เขาบอกมาอย่างนั้นนะเขาว่ามาอย่างนี้นะ
เป็นปีแล้วครับฮะเป็นปีแล้วครับ
ก็
จะพูดจะ
วันละ10 บาทนะมาตกลงให้ นะ
เก็บให้พร้อมเลยนะไปรับปาก
วันละ10 บาทตกลงให้วันละ10 บาท นะ
เก็บมาเลยกันนะเดือนเก็บให้พร้อมกัน
ก็ไอ้เดือนละ300อ่ะวันละ10 บาท
เอาทุกคันนะสิ ครับผม
ไปฟัง
เอาอย่างนี้ดีกว่า ตอนระยะตอนเนี้ย ขอเป็น 55,000ก่อนเผื่อมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วค่อยว่ากัน
เออไปคืนวิ่งไป
ใครก็อยากได้ก็ปล่อยไปที่เราไม่มาไปไม่วิ่งเอา
คือในกรณีที่บอกว่าจะให้จ่ายรายเดือนเนี่ย เพราะว่าอะไรไหมถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็เราไม่ต้องมีอะไรค้างกันมากมากไปเป็นปีๆ ใช่ไหม นั่นคือตรงนี้นะ ที่ให้จ่ายกันไปเลยรายเดือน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 เลย
จ่ายรายเดือนนี่คุ้มครองทุกอย่าง
เป็นปีดีไปไปดีกว่าปีนึง
เก็บไม่ได้
ปีนึงก็คือจบ
ขับรถชนเขามาคุ้มครองไม่ได้นะ
มันต้องคุ้มครองทุกอย่างเลย
ขับรถไปชนเขามาหนีมาใครจะคุ้มครอง
ประกัน
ประกันยังคุ้มครองเลยอ่ะ
ไม่ใช่
ประกันชั้นหนึ่งให้จ่ายทุกอย่าง
ขอเป็นรายปีไปได้
ไม่มีมันไม่ค่อยได้นะ จริง ไม่ได้โกหก
รายจ่ายมันก็มีเยอะมันไม่ใช่ว่า
วันละ10 บาทก็ไม่ได้
ไม่ได้อะค่ะรายปีอะ ได้แค่รายปีอย่างเดียว
รายปีแล้วหนูเพิ่มให้เป็นพัน
วันชีวิตยังไม่ทำเลย
ต่อตัว
ไม่มีตังค์จะจ่าย
ปีละพัน
วันชีวิต
จาก 800หนูเพิ่มให้เป็น
110 บาท
พันต่อตัว
ก็55,000 ห้าตัวที่มันเก็บได้
ช่วยกันหน่อย
เพราะว่ารายเดือนไม่มีใครมารับผิดชอบให้หลวงพ่อหรอกใครจะเก็บมาให้ไม่มีใครมาเคลียร์สักคนหรอก
หมาแมวอาศัยวัด
อันนี้คือถ้าเป็นปีมันมีคนรับผิดชอบคือคนเคลียร์ให้ มันก็มอบหมายอยู่คนเดียวคือจบที่เดียวไม่ต้องมาเคลียร์หลายคนเรียกทีละคนมาจ่ายทีละคนมาจ่ายมันก็เสียเวลาหลวงพ่อมาก
ก็ เอางี้ อ่ะ ก็คือ จากวันละ10 บาทก็ไม่ได้เหลือวันละกี่บาทละ5 บาท หรือเอา
วันละ5 บาทก็รายปีเหมือนเดิมอะค่ะ
หลวงพ่อพันเก็บเป็นพันไม่ได้
นะ
ป้าก็เห็นเลย
นะ
เดี๋ยวตกน้ำหาไม่เจออีก
นะ
ว่าบาปนะป้าไม่เห็นเลย
เป็นหมาเป็นแมวได้ไง
แต่เมียก็ยังเอาวัวควายไปอยู่แทนคนเลย
ก็เอาอย่างนี้นะโยมนะเอาอย่างนี้
ไงกัน
คือสรุปเลย นะ
รายปี
ที่อาตมาจะพูดเนี่ยมันวันนึงไม่ถึง10 บาท
รายปีอะโอ้
ไม่ถึงยังไงไม่ถึง
ตกลงหลวงพ่อก็จะเอารายวันไม่ได้ว่างั้น
ไหน โยมฟังก่อน โยมฟังก่อน คือเอาอย่างนี้นะ อาตมา จะเป็นผู้ตัดสินใจ นะ ตรงนี้เลย แล้วก็ทีเดียวนะ ขอเดือนละหมื่น
ขอเดือนละหมื่น
นะ เฉลี่ยทุกคันเดือนละหมื่น
มันก็ได้อยู่
อัดแล้ว
จะไหนจะอะไรวันไหนได้เดือนไหน
เฉลี่ยทุกคันเดือนละหมื่นนี่คันยังไม่ถึง10 บาทต่อวัน แน่นอน
คันเสื้อว่างแล้วเอาที่ไหนไปเก็บที่ใครอ่ะไม่มีคนวิ่ง
คือตรงนี้
เจ้าของอยู่ต่างจังหวัดนี่จะไปเก็บ
เขาจะโอนมาให้ไม่ถึง10 บาทเขาโอนมาให้ก็ล่ะ
ก็
รายปีก็เฮาก็ให้
ก็นี่มันสุดๆแล้วนะสุดๆแล้ว
หนูก็สุดๆเหมือนกันเลย
สุดๆแล้ว นี่ฉัน คิดอยู่นานคือไม่ได้ประชุมอะไรกรรมการอะไรเนี่ย นะ เอาฐานะในที่ว่าเขาแต่งตั้งมาเป็นประธาน ก็เลยขอใช้อำนาจตรงนี้นะตัดสินใจ คือ ก็ขอโยมเดือนละหมื่น แล้วโยมก็ไปเฉลี่ยเก็บกันมา
ใครจะมานั่งเก็บ
นั่นเอง เก็บกันมา
หนูขอรายปีมันตีเนี่ยสุดท้ายแล้วจริงๆคำตอบสุดท้าย
รายปีปีละพัน
ตกลงไหม
ไม่อะคำตอบสุดท้ายรายปี
ขอยังคำเดียวว่าขอรายปีนั่นแหละค่ะ
คือรายปีนี่คือว่า
ปีละ55,000ค่ะ เพราะว่าสามตัวมันเจ็บก็ได้ค่ะ
ปัญหารายปี ปัญหารายปีก็คือ
เก็บได้หรือเปล่า
มันยังไง
รายวันมันเก็บไม่ได้ครบหรอก
คือพยายามที่ว่าจะไม่ให้มันแบบอะไรนะมันยืดยาวนะ
จะตกลง
ไม่ให้มันยืดยาว
มาพวกหนูก็ขอได้แค่นั้นก็ขอได้ค่ะ
ต่างคนต่างขอ
แล้วพวกหนูรายได้ดีจริงๆ
แต่หนูมีแค่คำเดียวคือรายปีจบ
คนก็ช่วยทำอยู่
เสาร์อาทิตย์จะไม่ได้ไปแล้วเสาร์อาทิตย์จะไม่มีคนแล้ว
หนูแม่งานมา
เสาร์อาทิตย์ออกมาแค่หาข้าววัดกินเฉยๆก็บอกว่าอย่างนี้วันไหนหลวงตาก็บอกไม่มีซะแล้ววันนี้หลวงตาก็บินไม่ได้เหมือนกันนะหลวงตาก็บอกอย่างนั้น
ตาไหน
หลวงตาที่เดินผ่านหน้าโบสถ์นี่แหละ
รู้หลวงตาลูกไหนบินมาไม่มีข้าว
ได้น้อย
ไม่ได้น้อยไง
มันบินได้ทุกค่าทุกองนะจะได้มาเลย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว
รายปี
ลองให้
รายปีเหมือนเดิมนี่แหละขออย่างนั้น
ทางการกลุ่มเลยนะสองสามคนนะคุย
คนอื่นต้องมานั่น รายปี รายปีรายปีอย่างเดียว
ได้เดอะไร
คำตอบของหนูพวกหนูก็รายปีอย่างเดียว
ที่อาศัยอยู่ตรงนี้ได้ คุณค่าข้าว
อ่ะโยมฟัง นะ ก็คือว่า ทางวัดนะ ขอเดือนละหมื่น ถ้าหากว่าโยมก็ โยมมีสิทธินะมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจ จะให้ก็ได้จะให้ไม่ให้ก็ได้นี่เราไม่ได้บังคับโยม แต่ทางวัดขอเดือนละหมื่นนะ จ่ายเป็นรายเดือนเดือนละหมื่นนะ แล้วถ้าหากว่า นะ ไม่ตกลงตามนี้ นะถ้าไม่ตกลงตามนี้ ก็จะทำหนังสือไปถึงเจ้าของเสื้อโดยตรง ซึ่งยาเจ้าของเสื้อโดยตรงเนี่ยมาคุยเลย ผู้ที่อาจจะเมื่อกี้โยมอ้างบอกไปไหนตอนไหนก็มีเยอะแยะหลายคน
ไปแต่เวลาเขาไม่มี
ก็ตัวจริงมันอยู่นี่ไงคะ
ก็นั่นแหละก็คือตรงนี้
เสื้อผ้าทางราชการเขาให้มาแล้วก็คือพวกหนูแหละที่ของพวกหนูหรือตัวเจ้าของเสื้อ
แล้วทั้ง58เสื้อเนี่ยเจ้าของตัวจริงอ่ะในนี้มีกี่คน
ก็บอกมี58คันแบ่งเช่ามั่ง คนตัวจริงเขาไม่ได้วิ่งไงคะ
จริงเขามีอยู่ไหมเขามีอยู่
มี
อยู่เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้มาวิ่งอย่างไปวิ่งงานเนี่ยเขาก็ปล่อยให้เข้า
ก็คือตรงนั้นไง
ไม่ต้องไปอย่างนั้นไอ้เรื่องของเรื่องผู้คนถึงแม้เจ้าของเสื้อมาวิ่งเองเราก็ยังยืนยันกันว่าอย่างนั้น
ที่มาพูดตรงเนี้ย คือให้เจ้าของเสื้อเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบเสื้อของตัวเอง
ก็รายปีนี้ก็จะของเสื้อ
นั่นคือตรงนั้น
รับผิดชอบตัวเองนะเนี่ย
ที่รับผิดชอบก็คือรับผิดชอบในกฎเกณฑ์ของทางวัดที่บอกไปว่า รายเดือนเดือนละ10,000 บาท
ก็พวกหนูบอกว่าพวกหนูมันให้ไม่ได้แล้วถ้าพวกเอาอย่างนี้พวกหนูขอหลวงพ่อได้ไหมจากเดือนละ10,000ใช่ไหมพวกหนูขอเดือนละ500ได้ไหมล่ะ ไม่เอาพวกขอหมื่นละข่อยก็ไม่ให้เนาะ
ไม่เป็นไรโยมไม่ติดเราไม่ติดพูดได้
ไม่คิดกูได้คือกันนะ 58อ่ะขอเดือนละ500เอาบ่ ตั้งมาเสียเอาบ่ได้เดือนละหมื่นพวกหนูก็ไม่ให้ดอก
สรุปแล้ว
มึงจะเอาบ่เดือนละ500 58ท่านเนี่ยมันคนละเด้ เอาเอาเวลาตั้งแต่บ่ว่า58ท่านเนี่ยเดือนละ500แต่ทางบันไดบ่ เนี่ยก็เป็นคนละ500เด้58ท่าน500เนี่ยทางมันจะเอาบ่ก็เดือนละหมื่นพวกหนูให้ก็ได้ดอก
มันไม่ใช่ว่ามันมีแค่ตรงนี้อย่างเดียวมันมีที่อื่นด้วยที่ว่ามันจะต้องเฉลี่ยออกไปเนี่ยนะ ถ้าเป็นรายได้ที่ดีก็จะไม่นั่นเพราะทุกคนที่วิ่งกันอยู่เนี่ย
อันนี้มันอาศัย
มันไม่ใช่ว่ามันจะได้อย่างที่ว่าอะไรอย่างนั้นนะ
ไม่มีหมู่บ้านไม่มีอะไร อาศัยแต่เรืออย่างเดียวหากินกับเรือ
ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเรือไม่อยู่วินก็จะไม่อยู่เหมือนกันเพราะมันอยู่ไม่ได้ไม่มีเรือ
ใช่
มีใครไม่รับความเป็นเรือเขาไม่ค่อย
วินภาษีว่าให้อยู่ตรงนู้นบอกว่าทำตรงนู้นแต่ที่มาส่งตรงนี้ลืมๆน่ะคือวินเทคโนวินอื่นนะคะที่มาส่งตรงนี้ไม่ใช่พวกหนูพวกหนูว่าขอให้ส่งตรงนู้นพวกหนูก็ส่งตรงนู้น
แต่อย่างรถเขาเข้ามาจะไปบอกว่าเขาได้ทุกคันแล้วใครจะไปบอก
พวกหนูก็พูดได้แค่นี้แหละว่าขอเดือนละ
ผมก็ไม่มี
ขอเดือนละ500
ความร่วมมืออะไรก็ให้ทุกอย่างนะแต่ถ้าหากมันเกินไปมันไม่ไหวไง ไม่อย่างนั้นจะว่าอย่างว่าถามว่าที่จะออกมาหาข้าววัดกินแล้ว
เอาเช้าแล้วประมาณ20 บาท
อันไหน save ได้เราก็อยาก save
นะที่อยู่ไว้ละว่า นี่นะแม่พ่อแม่มารับเอามาแล้ว รับตังค์ประมาณ20 บาท
บอกแล้ว
เอาเรียนป้ามานั่งรอกันเลย
ก็หนูก็มาวิ่งตั้งแต่สมัยที่ว่าพี่โยเป็นหัวหน้าหนูก็เช่าเสื้อเขาจะมาเขามายึดเนี่ยนะถ้าอย่างนั้นทำไมเขามีอย่างนั้นดีกว่าอีก
ปีแล้ว ปีเขาละปีละปีละคนละเลยคนละพัน
เอางี้ ขอคันละ100ต่อเดือน คันละ100ต่อเดือน
ขอยืนยันคำขออันตัวนั้นอ่ะ ขอให้มันผ่านพ้นไปก่อนและเดี๋ยวเรามาคุยกันทีหลัง
คันละ100ต่อเดือนเนี่ย ปีหนึ่งโยมก็เพิ่มจาก800 1,200นั่นเอง แต่ขอคันละ100ต่อเดือน ไม่มีจบ คันละ100ต่อเดือนเก็บมาเลย
เอาตกหนูก็ไปอยู่ดีแหละ หนูก็ลงท้ายไปอยู่ดีแหละ
ไม่ใช่เดือนละพันแถมไป2 เดือน
แถมเพิ่มมา2 เดือนนั่นเองอ่ะพูดง่าย
ว่าอย่างว่า เอาไว้สำหรับที่ว่าคนที่เขามีเงินศรัทธากัน
แหมวันละ100วันละ3 บาทเท่านั้นแหละ
เก็บไว้หนูทำบุญมั่งเถอะ
ทำบุญวันละ3 บาทเอาพูดง่ายๆอ่ะ
ให้ต่างคนต่างมาจ่ายหรือยังไง
เก็บรวมมา เก็บรวม ไม่ยากเก็บมา
อันนั้นถ้าอย่างนั้นหนูขอได้แหละปีละ55,000หนูรับผิดชอบเอง เดี๋ยวหนูจะบอกนะรายชื่อที่มีอยู่ที่ส่งมาแล้วนะหนูยังเก็บไปหมดเลยนะหนูยังสำรองจ่ายอยู่เลยนะต้องบอกว่าอย่างนี้
รายชื่อไหนไม่มี
ตั้งแต่ปีใหม่อ่ะ
เดี๋ยวจะไปทำเรื่องไปที่เขตคัดออกคัดเบอร์ออกได้ไม่มีปัญหา เรื่องเบอร์เนี่ยคัดออกได้มีปัญหา
จะไปคัดของเขาออกได้ยังไง
คัดออกได้
คัดออกได้
กันทั้งนั้นน่ะ
เขามีชื่อมีตนเขามีตัวตนท่านเขาออกได้ยังไง
ยืนยันอย่างนั้นขอตรงนั้นถ้าหากว่า
ท่านไม่ได้ลงทะเบียนเขานี่
นั่นกันทีหลัง
ท่านมีสิทธิ์อะไรล่ะ
ไงยมวัน
รายปีครับ
ขอฟรีไป2 เดือน
ยาว เอางี้แล้วกันโยมนะเดี๋ยวโยมก็ไปปรึกษาหารือกันใหม่อีกรอบนึงนะ
ไม่ประชุมแล้วค่ะหนูก็รายปีอยู่ดี ทุกคนตั้งมติรายปีหมดทุกคน
ขอ55,000
มาช่วยหน่อยครับพ่อ
ก็คืออย่างที่ว่าเนี่ยนะ ก็ อะไรนะ15 บาท10 บาท อะไรก็มันก็อะไรก็ไม่ได้ทางนั้นเลยก็
ได้รายปีก็ได้
ปกติก็วิ่งกันมาอย่างนี้ตั้งนานแล้วก็เสียกันมาอย่างนี้ตั้งนานแล้ว อยู่ดีมาเปลี่ยน